อืม เริ่มอัดอย่างนั้นน่าจะเริ่มแล้วหรอมั้ง โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกม อยู่ในเกม Zoo Hunter เอ้ยไม่ใช่สิ เห็นเขาบอกกันว่าชื่อ dot อะไรนะ dot A R E N A หรือเรียกว่า dot arena ก็ได้เหมือนกันแหละ ดูเหมือนเกมนี้เป็นเกมที่เออดูเหมือนว่า เป็นเกมที่อะไรนะที่เป็นเกมแบบ มีฮีโร่ต่างๆจากโอ้โหไล่ๆกัน ซึ่งเราจะต้องต่อสู้ ตอนความจริงเล่นผ่านไปตั้งโหหลาย chapter แล้ว อันนี้ chapter สองอันนี้ chapter สาม มาดวลกันใน chapter สามดีกว่า ห้าคนเหมือนเดิม ห้าคนเพราะให้ใส่ห้าคน เก็บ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  ไอเดีย ต้องดูทับหน้า อ่ะ ทับหน้า
Victory lies ahead.
ทับ
You're just fuel for the flames.
ทับหลัง
Wherever the wind blows, I'll be there.
For the forest.
ส่วนนี้ที่เหลือก็โอ้โหมีฮีโร่ที่ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ <laughs> โห อ่ะเริ่มต่อสู้ ต้องชนะ อัปเกรดซะกรอบรูปเป็นขนาดเนี้ย ต้องชนะ เออ ตึงตึงตึง โอ้โห ดีเนี่ยเรายังไม่ตาย โอ้โหกลัวตายมาก เออ เออเออแบบแบบ แบบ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  อ้าจัดการเออ เรียบร้อยชนะ สามดาว ไหนดูโห เราเราทำเรื่องของเขาอีก ต่อไป ด่านถัดไป มีใครเนี่ย มูซาชิ <laughs> มูซาชิคุ้นๆจังเลยทำไมเหมือนนักดาบในญี่ปุ่นเลย มุซามูซามุซาชิหรือมูซาชิก็เหมือนกันแหละ เป็นบอสด้วย ออริส มอตัส แล้วก็เบลลิสเหรอ ไม่รู้อ่านมั่วไป เจอนักฟันดาบจริงๆด้วย ไม่อยากเจอเลยนะ จะสู้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ย จัดการเออเออ โหตายหมดเลย เปลวไฟก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย รอดเถอะรอดโอ้จะมา อะไรกันไฟ โอ้ เออ โอ้ตายไปจ้ะ ตอนนี้กี่โมง ยังไม่สิบเอ็ดโมงสิบห้ารอวิชาต่อไป เอ้ยอัปเกรดฮีโร่ได้แล้ว อือเอออัพเกรดซึบยังไม่อัพสิโหยังมีตั้งหลายตัวที่เรายังไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นท่านเขาแดกคูล่าวินเทสที่เก่งที่สุด โดนล็อกพันโดนล็อกอยู่ในผนึกหินนี่ทั้งหมดเลย โอ้โหตายจริงโดนล็อกทั้งหมดเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเก่งแต่ว่าเรายังกดไม่ได้ไงตั้งแปดสิบอะต้องได้เม็ดพลังชีวิตมาแปดสิบ เซเลนนะ แอนนา เซียนามาได้ไงเนี่ยเฟรไฟสิ เอ้ยเฟย่าก็มาแฮะ มูซาชิก็มีออปโปฮะ อ๋อออปโต้คล้ายๆกับออปโปเลย ออก ต่อไป
I fight for the forest.
โอ้โหรอบนี้เจอมอตัสมันยอมแพ้ไม่ได้
I fight for the forest.
เออต้องอย่างนี้ เออดูดพลังเข้ามา คาถาทำให้หลับเอื้อตาย เออตุงเขาให้ เออ โอ้ตายแล้วจัดการเลยไอ้มอทัสตัวอ้าวมอทัสตัวปลอมมาแล้วเออจัดการไอ้มอทัสตัวจริง มอทัสตัวปลอมตัดแล้วเออ เก่งมากเลยอ่ะ เราต้องสู้แบบเป็นทีมทีมนี่นี่นี่มีห้าคนเลยอ่ะ
You're just fuel for the flames.
จัดการให้เรียบไม่เหลือเลย
You're just fuel for the flames.
เอ้ยมันก็เหมือนเดิม เลยสิ
We ride to battle.
ถ้าเหมือนกันก็ครบห้าคนเหมือนตอนแรกเลยอะที่เอามาเดียน่าออกไปอะงั้น
We ride to battle.
เออเปลี่ยนทีมมั้งหือ ส่วนใหญ่จะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกก็เขาต้องกลับมาห้าคน ปึ้ง เออ ได้ โอ้ทันแดง ไม่ เออ น้อย โดนเข้าไปอีกทีหนึ่ง มาสู้กันตัวต่อตัวที่พวกตัวปลอมโหตัวปลอมทั้งนั้นเลย เห็นแกขังเขาไว้นี่ ทำไมล่ะ เอ้ย ใครจะยอมให้แกขังอยู่ในผนึกแบบนั้นเออ โอ้ นี่แน่ คิดว่าเก่งคนเดียวเหรอเออ เออ นี่ โอ้ยโอ้ยตัวปลอมกล้าลองเขาเหรอ นี่ จะทำอะไรไอตัวปลอมโห บอกแล้วอย่าเล่นกับอย่าเล่นแบบนี้สิ โดนซะเลย เป็นตัวปลอมแท้ๆ แต่ความสามารถไม่เท่ากันหรอก โห อืมมันมากมันมาก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อาจจะไม่มี อี พี หน้า